สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กันกับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนรายการดีๆที่ทุกคนก็ดูได้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกระดับฝีมือครับคุณผู้ชมครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่จะนำเสนอบันทึกเกมต่างๆของเซียนเนี่ยที่เขาเล่นกันไว้ในการแข่งขันเก่าๆนะหรือว่าไปจนถึงการแข่งขันปัจจุบันเอามาวิเคราะห์เอามารีรันในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับซึ่งในสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยู่กับบันทึกเกมการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่เจ็ดครับถือว่าเป็นแมตช์ในตำนานอีกแมตช์หนึ่งครับระหว่างเซียนหนูเพชรครับ ปะทะกับเซียนวานิชครับคุณผู้ชม โดยเซียนหนูเพชรนะครับเป็นฝ่ายที่เดินทีหลังด้วยครับคุณผู้ชมแต่ผมเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมดูมุมมองของเซียนหนูเพชรผมเลยกลับกระดานให้คุณผู้ชมดูครับโดยเซียนหนูเพชรเนี่ยก็จะกลายเป็นหมากฝ่ายขาวใน คลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมในตาเดินแรกครับเซียนวานิชครับเปิดเบี้ยขึ้นมาครับโอ้โหชะเง้อเบี้ยมาตัวแรกก็เสียวสันหลังวาบแล้วครับเหมือนจะทำท่าทำทางเป็นหมากม้าซ้ายครับคือต้องเท้าความก่อนว่าเซียนหนูเพชรเนี่ยแกถนัดรูปของม้าเทียมเม็ดซ้ายฮะแล้วก็เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายที่เข้าจู่โจมม้าโยงขวาด้วยครับเซียนวานิชนะครับผมไม่รู้สไตล์การเดินของแกครับแต่ว่าเปิดม้าโยงซ้ายมาแบบนี้ซึ่งเซียนหนูเพชรเนี่ยมีหรือจะอดใจไหวน่าจะต้องเปิดม้าเทียมรับครับคุณผู้ชมถามว่าเปิดเบี้ยมาตาเดินแรกเนี่ยก็พอจะรู้เลยเหรอส่วนใหญ่ม้าซ้ายเขาจะไม่ค่อยซ่อนอะไรมากครับฉันคือม้าซ้ายอันนี้คือภาษาหมากรุก ฉันคือม้าซ้ายฉันจะเล่นม้าซ้ายแบบนี้เลยฮะ ส่วนหมากที่เดินทีหลังครับเซียนหนูเพชรค่อยๆเปิดม้าขึ้นมาเซียนวานิชเปิดเบี้ยขึ้นมาบ้างครับการเปิดเบี้ยมาในลักษณะนี้ต้องการที่มาชิงลงมือก่อนชิงจู่โจมก่อนครับเซียนหนูเพชรครับยังคงขอดูเชิงขอดูเชิงไปก่อนด้วยการเปิดเม็ดครับเซียนวานิชค่อยๆเปิดโคนและเซียนหนูเพชร เดินเบี้ยขึ้นไปครับนี่คือวิธีการรับม้าซ้ายอีกรูปแบบหนึ่งครับการรับม้าซ้ายที่เป็นสิ่งที่เป็นยอดฮิตเนี่ยก็จะเป็นม้าเทียมโคนในผลแต่นี่คืออีกวิธีหนึ่งที่สามารถรับมือได้เช่นกันครับโดยการทิ่มเบี้ยจากตำแหน่งจอจานสามไปจอจานสี่เพื่อค้ำยันครับแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเซียนวานิชนะฮะเขาทิ่มเบี้ยเข้ามาเนี่ยอาจจะมีม้ายกจับก่อนแล้วก็ แทงเบี้ยคู่ขึ้นไปแต่อย่าลืมนะอย่าลืมที่จะแทงเบี้ยคู่ตัวนี้ไปแบบไวๆด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทรงที่ หมากฝ่ายขาวเนี่ยเขามีเบี้ย center ที่ค่อนข้างดีครับทางด้านเซียนวานิชเห็นแบบนี้ฮะ ไม่ทิ่มดีกว่าเดินโคนดีกว่าครับ เซียนหนูเพชรครับตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับว่าจะเปิดม้าเทียมเข้าถล่มม้าโยงซ้ายของเซียนวานิชครับ ม้าโยงซ้ายเนี่ยเขามีข้อดีตรงที่อารมณ์มันเหมือนหมากพระเจ้าตากอะคุณผู้ชม ทุบหม้อข้าวแล้วเข้าตีเมืองจันทร์เพราะว่าขุนของม้าซ้ายเนี่ยเขาก็ยืนในตำแหน่งที่เป็นจุดโซนแดง red zone นะครับเป็นโซนอันตรายฮะแล้วก็ต้องเข้าจู่โจมไม่ได้ถ้าเข้าจู่โจมไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนสวนกลับและพ่ายแพ้สูงมากซึ่งเซียนหนูเพชรครับสิ่งที่เขาบิ้วหมากมาเนี่ยเขาต้องการที่จะเอาทุกตัวเนี่ยตัวใหญ่ขุนพลทุกตัวมารวมตรงกลางกระดานแล้วเข้าใส่ไปเลยครับคุณผู้ชมตรงจุดนี้ครับก็ต้องไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าครับคุณผู้ชม ทางด้านหมากไฟแดงเซียนวานิชเปิดมาครับและเซียนหนูเพชรเปิดเม็ดขึ้นไปเซียนวานิชเห็นแล้วครับว่ามีจุดใต้ตำตออะไรบางอย่างครับกินตัดเบี้ยไปก่อนครับ นี่ฮะ จากเซียนวานิชครับเซียนหนูเพชรกินคืนครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วการกินตัดพวกนี้ในของจังหวะม้าซ้ายผมคิดว่าน่าจะเป็นการกินตัดเพื่อดูเชิงครับว่าในส่วนของอีกฝ่ายเนี่ยน่าจะเอาอะไรกินอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะ และสีแดงครับเซียนวานิชค่อยๆเปิดโคนขึ้นมาเซียนหนูเพชรค่อยๆเปิดโคนเช่นกันและเซียนวานิชครับ เปิดเบี้ยจากตำแหน่งขอไข่หกมาที่ขอไข่ห้าครับการเปิดเบี้ยจากขอไข่หกมาขอไข่ห้าเนี่ยเพื่อต้องการที่จะมาโถมเข้าโจมตีด้านซ้ายมือของสีขาวครับต้องการที่จะดูว่าสีขาวจะรับมือยังไงจะทิ่มเบี้ยตัวไหนสามตัวเนี่ยเป็นต้นนะครับหรือไม่สนใจครับซึ่งเซียนหนูเพชรไม่สนใจครับเดินขุนขึ้นไปครับคุณผู้ชมทำให้เซียนวานิชครับ นี่เห็นทีได้ทีตีใหญ่เลยครับเปิดเบี้ยขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับเซียนหนูเพชรยังคงไม่ตั้งรับเบี้ยของเซียนวานิชครับเซียนวานิชค่อยๆขึ้นขุนและทันใดนั่นเองครับ ค่อยๆตั้งรับนะครับโดยเซียนหนูเพชรครับ การเดินเบี้ยริมมาในลักษณะนี้ต้องการที่มากินเข้าด้านในเพื่อชิงลงมือเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในครับเซียนวานิชเองก็น่าจะรู้ครับ ทีมเบี้ยสูงขึ้นมาครับทำให้เซียนหนูเพชรครับ ค่อยๆเปิดสามเบี้ยขึ้นไปอะ โดนกินตัดโดยเซียนวานิชและใช้เม็ดกินโต้ตอบครับโดย เซียนหนูเพชรครับสาเหตุที่เซียนหนูเพชร กล้าเดินรูปนี้เนี่ยเพราะว่า เม็ดของสีแดงเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อีกหลายตาเดินกว่าจะได้ใช้ต้องถอยม้าก่อนค่อยๆวนเม็ดขึ้นมาอีกแล้วถ้าทีมเบี้ยไล่ซึ่งในเกมจริงเนี่ย ทีมเบี้ยไล่เม็ดครับเม็ดถูกถอยโดยเซียนหนูเพชรครับเห็นไหมฮะว่าโคนสีแดงเนี่ยติดอยู่ไม่ได้ใช้งานครับแต่ทางด้านของหมากขาวเนี่ยมันมีตัวหน้าเล่นเยอะครับเซียนวานิชค่อยๆปรับวนม้าและเซียนหนูเพชรครับทีมเบี้ยรับม้าไว้ก่อนนะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือเซียนวานิชครับต้องการที่จะใช้เม็ดของเขาเนี่ยล่อนขึ้นมาครับ เซียนหนูเพชรนะใช้เรือของเขาโยกขึ้นมาหนึ่งจังหวะครับทำให้เซียนวานิชครับใช้เม็ดของเขามายึดที่กลางกระดานครับ ประเด็นคือสีขาวตัวนี้ครับตัวหมากเนี่ย น่าใช้ก็จริง แต่ ยังติดเม็ดอยู่ครับเม็ดเนี่ยทำให้ตัวหมากของสีขาวเนี่ยใช้งานยากแต่ข้อเสียของสีแดงก็มีครับสีแดงเนี่ยเขาโคนเขาใช้งานไม่ได้ครับคุณผู้ชมเม็ดของสีขาวขึ้นไปต่อแล้วเห็นตัวนี้มันเก่งนักใช่ไหมเอาต่อมันไปซะเลยนะครับคุณผู้ชม ม้าของฝ่ายแดงนะฮะ ใช้มาที่ตำแหน่งฉอชิงหกครับ ทำไมเซียนวานิชต้องใช้ม้ามาในลักษณะนี้เพราะว่า เขาต้องการที่จะเก็บม้าอีกหนึ่งตัวเนี่ยยืนด้านล่างแล้วส่งเบี้ยขึ้นมาไล่เม็ดของเซียนหนูเพชรครับเซียนหนูเพชรโยกโคนขึ้นมาครับและเซียนวานิชสัมผัสเห็นอะไรบางอย่างครับว่าขุนอยู่ในโซนอันตรายครับเลยเดินขุนหลบครับทำให้เซียนหนูเพชรนะค่อยๆที่จะโยกมาลงมาที่ตำแหน่งฉอชิงหนึ่งครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับพยายามปรับวนตัวหมากครับสาเหตุที่เขาไม่เดินเรือเพราะมันจะทำให้เสียจังหวะครับถ้ามัวแต่ไปเดินเรือเนี่ยสีขาวเนี่ยจะได้ปรับวนหมากก่อนแล้วได้เข้าจู่โจมก่อนครับตอนนี้เนี่ยสีขาวเนี่ยเขาปรับม้าเสร็จเห็นไหมสีแดงเนี่ยโคนเขาไม่ได้ใช้เขารู้ตัวนะครับเซียนวานิชรู้ตัวมากว่าโคนไม่ใช้เลยตัดสินใจที่จะถอยโคนออกมาให้ได้เล่นคือต่างฝ่ายต่างวนหมากใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ตัวไหนไม่ได้ใช้ก็เดินไปในตำแหน่งที่ได้ใช้นะครับ คุณผู้ชมและจุดนี้ครับเซียนหนูเพชรใช้เรือของเขาเนี่ย กดที่ตำแหน่งงองูหนึ่งครับแต่ก็มีอีกแต้มหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือ ทิ่มเบี้ยขึ้นไปนะครับไปเข้าโจมตีเลยอันนี้ก็ผมว่าเองก็น่าสนใจมากๆนะครับคุณผู้ชม และในจังหวะนี้ครับเซียนวานิชใช้เรือมากดที่โคนของตัวเองครับ ต้องการที่จะมาเสริมการบุกและผูกหมากไปในตัวด้วยครับทำให้เซียนหนูเพชรนะครับ โยกโคนขึ้นไปแต่คุณผู้ชมครับในตาเดินที่ ยี่สิบสี่ สิ่งที่เกิดต่อไปนี้ครับคือสิ่งที่เซียนวานิชเนี่ยได้คำนวณเอาไว้แล้วเซียนวานิชเขาคำนวณยังไงครับโคนตัวนี้ถูกผูกโดยม้าเพราะงั้นเนี่ย ใช้เม็ดไปไล่ม้าซะเลยฮะโอ้ใช้เม็ดไปไล่ม้าครับคุณผู้ชมถ้าใช้เม็ดไปไล่ม้าแบบนี้ถ้าถอยม้าหนีโคนตายครับเป็นจังหวะที่เป็นไฟบังคับครับว่าต้องเอาโคนกินตัดสองเบี้ยครับถ้าโคนกินตัดสองเบี้ยในรูปนี้เนี่ย นี่ครับถ้าใช้ม้ากินเนี่ย เบี้ยตัวนี้ก็จะขาดนะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับเซียนหนูเพชรครับ อยากกินใช่ไหมกินได้นะครับเจอกันได้ครับแต่คุณต้องขายโคนมาครับ ขายยังไงนะครับนี่ครับเซียนวานิชแสดงให้เราดูแล้ว เดินโคนขึ้นมาไล่ ในส่วนของเรือกับเบี้ยนะครับต้องการที่มากินฟรีครับทำให้เซียนหนูเพชรนะคว้าเม็ดของเขานะแล้วก็กินโคนเข้าไปฮะ สีแดงกินโต้คืนนะครับและเซียนหนูเพชรถอยเรือลงมาเบี้ยตัวนี้ยังขาดอยู่นะฮะแต่ว่าถ้ามัวแต่ไปกินเนี่ยก็อาจจะเจอกดเจอนู่นเจอนี่คือเจอได้หลายอย่างครับเพราะงั้นเซียนวานิชตัดปัญหาโดยการใช้เรือของเขาเนี่ยต่อเรือเซียนหนูเพชรทิ้งซะ คุณผู้ชมครับผมเสริมความรู้ให้คุณผู้ชมอีกนิดนึงครับเรื่องในส่วนของทีเดินนะทีเดินตรงนี้สำคัญมากครับเพราะว่าจะเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของกระดานนี้เลย ถ้าเซียนหนูเพชรหลบเรือไปที่อื่นนั่นหมายความว่าตาเดินต่อไปเนี่ยสีแดงเซียนวานิชจะได้เดินก่อน อาจจะไปกินเบี้ยก็ได้อาจจะไปซ้อนเรือไปอะไรก็ว่าไปนะแต่คุณผู้ชมดูเทคนิคนี้ให้ดีเทคนิคการแลกเรือ ใช้เรือแรกครับแล้วและเซียนวานิชครับใช้เรือกินโต้ตอบครับพอใช้เรือกินโต้ตอบในลักษณะนี้เสร็จใช่ไหมขุนนะครับเขามาบล็อกเรือไว้หมดแล้วในส่วนของเซียนหนูเพชรครับเพราะงั้นเขาไม่แคร์ครับว่าเรือจะเข้ามาหรือไม่แต่สิ่งที่เซียนหนูเพชรได้คือตาเดินที่ได้เดินก่อนได้เดินก่อนไงนี่ครับตาเดินนี่คือตาเดินของหมากฝ่ายขาวครับหมากฝ่ายขาวเซียนหนูเพชรทิ่มเบี้ยขึ้นไปฮะต้องการที่จะไปบุกครับเซียนวานิชกินตัดเข้าไปทันทีเพราะถ้าทิ่มสูงเข้ามาเนี่ยรับรองครับ เจอม้าล่อนเข้าไปลุกเจ็บหนักแน่ฮะ เลยกินตัดเข้าไปก่อนฮะ สีขาวเซียนหนูเพชรใช้โคนกินตอบครับและ เซียนวานิชถอยม้าลงไปตั้งรับทันทีครับ เจอม้าเข้าไปรุกหนึ่งทีครับนี่คือตาเดินที่เป็นจุดสำคัญของการ แพ้ชนะอยู่พอสมควรครับแต่ทรงหมากก็ยังพอๆกันอยู่ครับยังไม่เห็นความแตกต่างอะไรกันบ้างครับโดนกินเบี้ยครับเบี้ยถูกฆ่าตายไปโดยม้าสีขาวขุนขยับหนีเต็มที่แล้วตอนนี้ ม้าสีขาวเซียนหนูเพชรนะค่อยๆที่จะถอยลงมาในตำแหน่งคอควายหนึ่งครับต้องการที่เอามาขึ้นที่งองูสามครับ ม้ายังไม่กินเบี้ยนะครับแต่เซียนวานิชครับใช้ม้าของเขาเนี่ยโยกมาที่ตำแหน่งจอจานหกครับต้องการที่เอามากินลูกครับและเป็นโคนครับของเซียนหนูเพชรนะที่ค่อยๆคลืบคลานเข้าไปและสิ่งที่ไม่คาดฝันนะมันก็ได้เกิดขึ้นครับเมื่อเซียนวานิชครับตัดสินใจนะฮะ ที่จะใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำนะคุณผู้ชมดูเบี้ยคว่ำตัวนี้ดีนะ ผมใช้คำว่าเบี้ยตัวเดียวเสียวทั้งกระดานครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย ความเป็นต่อเป็นรองคุณเชื่อไหมว่ายังพอๆกันอยู่ยังห้ำหั่นกันได้อยู่แต่พอกินเบี้ยตัวนี้ไปเสร็จปุ๊บนะทำให้เซียนหนูเพชรนะได้เข้าจู่โจมไปจนถึงแบบแทบจะชนะได้ครับ ชนะยังไงไปดูครับผมเชื่อว่าเซียนหนูเพชรน่าจะคิดอ่านเอาไว้เยอะมากสำหรับแต้มนี้และเป็นจังหวะที่เดินได้อย่างสวยงามด้วยครับโดยการเอาม้าไปไล่เรือก่อนนะ เรือเนี่ยต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ เซียนวานิชครับ ใช้เรือมาที่ตำแหน่งนี้ฮะตำแหน่งของงองูสี่ครับค่อยๆดูกันต่อนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงครับ ม้าถูกล่อนลงมากินเบี้ยฟรีครับและเซียนวานิชครับใช้ม้าเขามาที่ตำแหน่งชอช้างห้าครับเซียนหนูเพชรครับ ค่อยๆใช้โคนเขามาไล่เรือเรือก็บ้าแล้วนี่คือม้าม้ายืนเป็นตัวเลยบอกเรือไม่ใช่นะ เซียนหนูเพชรใช้โคนมาไล่ม้าครับและม้าของเซียนวานิชปล่อยมาที่ตำแหน่งชอช้างสามแล้วไปกินเบี้ยด้วยนะ คุณผู้ชมครับสิ่งที่ไม่คาดฝันอีกอย่างหนึ่งมันได้เกิดขึ้นแล้วครับ สีขาวเดินโคนไปตายครับเฮ้ยคุณผู้ชม เอาเรื่องนะเนี่ยแต้มนี้เอาเรื่องมากครับเพราะว่าถ้าเอาโคนกินเนี่ยโดนเรือลุกพอเรือลุกเสร็จขุนต้องขึ้นมาตำแหน่งนี้ครับตำแหน่ง จอจานเจ็ดพอจอจานเสร็จเสร็จ นี่ฮะ จอจานเจ็ดเสร็จทุกลายครับ โดนม้าลุกคาดกินเรือฮะ นี่คือแต้มที่สวยงามตามท้องเรื่องมากครับ โอ้โหแต้มนี้เด็ดขาดมากถ้าเดินโคนตรงๆ เรือลุกจนครับ เซียนวานิชเห็นท่าไม่ดีครับใช้ม้าเขาเนี่ย ล่อนมาไล่เรือก่อนนะครับและเป็นเรือของเซียนหนูเพชรครับโยกเข้าไปลุกหนึ่งทีครับเซียนวานิชปิดทันทีครับหนีตายโอลหม่านเลยครับ ทำให้เซียนหนูเพชรครับโชว์วิธีการเดินที่สุดแปลกมหัศจรรย์อีกแล้วครับ เดินโคนไปลุกครับ ไม่ซื้อใช่ไหมจังหวะเมื่อกี้อุตส่าห์ขายให้แล้วนี่ครับนี่เป็นการ hard sell เลยครับบังคับขายครับ เพราะว่าหนีไปไหนไม่ได้เลยในส่วนของขุนเนี่ยขุนต้องหยิบขุนมากินโคนเท่านั้นครับแล้วก็โดนม้ารุกคาดกินเรือไปเซียนวานิชตัดสินใจค่อยๆตบขุนหนีครับแล้วก็ โดนกินเรือเข้าไปจบเกมครับโดยสีแดงเซียนวานิชเป็นฝ่ายที่ยอมแพ้ครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแต้มที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคุณผู้ชมครับผมเองก็มีช็อตเด็ดๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัย ม้าเนี่ยเขาปรับวนเนี่ยมาใช้ตรงกลางกระดานได้คือเขาอ่านแล้วไงว่าเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเอาม้าไปลงร่องกลางกระดานได้ เลยกล้าเดินเห็นไหมคุณผู้ชมดูจุดเล็กจุดน้อยเหล่านี้ดีมันเป็นการดีไซน์โครงสร้างของหน้าเบี้ยแล้วก็การเข้าจู่โจมของเซียนหนูเพชรนะครับถือว่าเป็นไกด์แนวให้คุณผู้ชมที่กำลังฝึกหัดหมากรุกไทยได้ค่อนข้างดีมากครับในส่วนของเกมนี้นะถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน